ตันไปไป
อืม อ่า ครับสวยๆนะ นี่ครับ กินทีละสองนะ ตอนนี้ เอฟ ซี ทำได้แล้วนะครับ นี่ครับผม ลูกค้ามาซื้อปลาผม สุดยอดครับผม
สองกันนะ
บริเวณรอบๆบ่อนะครับจะประมาณนี้ครับผม
ฮะ คำชะโนดสองมันอยู่นี่เองลำลูกกานี่ ของสิบเอ็ดเนี่ย
ที่จอดรถ
เอ้าจริงๆ
จะประมาณนี้นะครับ
ก็ไปดูวิธีผสมเหยื่อเลยครับผม
แต่อย่างพวกเรา
สูตรเหยื่อ วันนี้นะครับ อันนี้จะหมักแค่คืนเดียวไปตกตอนเช้านะครับ อันนี้ก็คือไฮเกรด เก้าเก้าสามสามนะครับ หัวอาหารปลากินพืชนะครับ อันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ ตัวที่สองนะครับ อันนี้คือกุ้งครับ กากกุ้งครับ กุ้งแห้ง อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ อันนี้ พวกปลานิลจะ ชอบมากครับ กากกุ้งครับผม กุ้งบดนะครับ นี่ครับผม ยิ่งถ้าเกิดไซส์ไม่ ยังไม่โตเท่าไหร่ยิ่งชอบเลยนะครับ เพราะว่า พวกเกี่ยวกับกุ้งปลากินดีอยู่แล้วครับผม กากมะพร้าว ลุ่งนะครับ จะเป็นพวกขนมปังตัวอื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือมัน ไม่ค่อยเหนียวมันแตกตัวเร็วดีครับผม ลำสองกิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือ ตัวแต่งนวดนิ่มผลไม้รวมสูตรซองนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณสามขีดครับผม ลำจะเป็นลำ ละเอียดได้ยิ่งดีนะครับ ลำข้าวหอมมะลินะครับ สองกิโล หัวอาหารปลากินพืช ใส่ประมาณสัก สองถึงสาม ขีดนะครับ กากกุ้ง กากกุ้งบดนะครับ ก็ ใส่ ประมาณสองขีดครับผม สองถึงสาม ขีดเหมือนกันครับผม ขนมปัง จะเป็นของค่ายไหนก็ได้นะครับเอาอันนี้เจ็ดขีดครับผม มันจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่เวลาผสมน้ำนะครับเพราะว่ามันจะเหนียว ตัวเหนียวจะเป็นพวกหัวอาหารเวลาโดนน้ำมันจะเหนียวขึ้น เดี๋ยวมันจะเหนียวขึ้นเองครับผม อันนี้ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้ามีก็ดีเหมือนกันนะครับนวลนิ่มผลไม้รวมชุดแต่งสูตรสอง เดี๋ยวทำลงเป็นคลิปให้นะครับก็ ผมซื้ออุปกรณ์มาแล้วครับก็น่าจะได้ทำคลิปให้เร็วๆนี้ครับผม ก็ยัง ขาดเดี๋ยวไปซื้อเยมโลมาทำให้ดูนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เพราะปกติจะเป็นสูตรตกธรรมชาตินะครับ ชุดแต่งนะครับอันนี้คือทำให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนสองนะครับถุงเล็กๆเมื่อกี้นี้นะครับ แค่นี้นะครับสูตรเหยื่อง่ายๆครับผม อันนี้คือเราทำไปตกทริปเหมานะครับทริปปลานิลครับผมทริปปลานิลก็ทางบ่อเขาก็จะเน้นให้อาหารไปทางลำ หัวอาหารเก้าเก้าสามสามประมาณนี้นะครับ เราก็มาเน้นทางกุ้งครับผม ก็จะตก เป็นแบบสองชิ่งยกนะครับ โอเคครับผม แค่นี้ก็ สามารถไปผสมน้ำที่บ่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ สำหรับใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นลงทีเดียวเลยนะครับอันนี้เราไม่มีเครื่องปั่นนะครับอันนี้ก็ พรุ่งนี้เช้าก็ไปตกได้เลยครับผม จะใช้เป็นงานของ สองชิ่งยกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดวงเบ็ดใช้เป็น เบอร์ห้านะครับของชินุแบบรูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แบบแรกก็จะเป็นลูกหมุนสามทางนะครับก็ดวงเบ็ดตรงนี้ จะมีตะกร้อวิ่งนะครับ ตะกร้อวิ่งแบบไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีลูกหมุนอีกตัวหนึ่งครับผม ไว้กั้นไม่ให้ ตะกร้อวิ่งไหลลงมานะครับ ก็ดวงเบ็ด ท้ายตัวหนึ่งเกี่ยวกุ้งทั้งสองขอนะครับ ก็ ดวงเบ็ดเราก็จะ ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เบอร์ห้ากำลังพอดีครับผม สายเอ็นก็ใช้เป็นของแม็กซิม่านะครับ สิบสองปอนด์ครับผม วันนี้ใช้งานของคันเจ็ดฟุตนะครับ เป็นคันของเรียวโกะบริเมาส์นะครับ
ปล่อยนั่นลึกเลย
ลอกหมาป่าโกริล่าเบอร์ สามพัน นะครับ สายเอ็นไทลีน สิบสอง ปอนด์ครับผม สายเต็มครับผม คันเวท หกขีดสิบสอง นะครับ
นี่นะครับกินทีละสองตัวนะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ลึก เนาะ ปล่อยนั่นลึกเลย
ในกรณีที่ปลากินจัดนะครับ ผมก็จะไม่วางคันนะครับ จะเอานิ้วจับที่สายเอ็นนะครับ เวลามันปลามันตอดตึกตึกก็สวนกลับเลยครับผม
มีโดดมีโดด
เดี๋ยวนี่เนี่ย ของนี่อยู่นี่เอาหน้าเนี่ย พี่มัดเป็นอยู่ ครับผมเนี่ยก็ไม่เอาสักที
เออ คนยิ่งเดือดอยู่กำลังรออยู่ โทรตามฟังกันมานี่บอก เราต้องรีบไป
นี่แล้วแมวชุด ยู แอล ลง แปดก้อน ไปหน้าสี่ไปหลักแปด แปดหกครับ ใส่หวานนี่เล่นไม่ได้หรอก
เออเดี๋ยวหลบดีๆดิอ้วน
เราก็จะโยนเหยื่อลงจุดเดิมซ้ำๆนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาหนีออกจากหน้าเบ็ดของเรานะครับ
อ้วนทายเห็นว่า
เดี๋ยวก่อน
แค่
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ใหม่ดูก่อน
ไม่ใช่คลิปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายให้ใหม่ดูกัน แพ็คคู่ พันไม้ไผ่ดิ ฮะพันไม้ไผ่ฮะ
อะไร
พันไม้ไผ่มันง่ายนะยกเอายกเอาไง
นี่นะครับ กินทีละสองนะครับ เจอ หมาไงด้วยหมา ปลาทูครับผม
มึงคนใน เขาบอก
อืม เจอปลาทูด้วยบาดเจ็บไง ปลาทูครับผม ตอนนี้ปลากำลังเดือดเลยนะครับ วัดกระจายครับผม นี่ครับผม ปลาทูนะครับ อันนี้ใส่ปลา
กับปลาตัวใหญ่แน่เลยงั้นหามมาเลย
เรียกว่าได้เหยื่อตัวนี้ลงนี้
เนี่ย ฮะดำๆเนี่ยเนี่ยใช่งั้นเนี่ย
แน่นอนแล้ว
ขึ้นมาเป็นฝูงเลยอะ โอ้โห อืม เอาผัดกันตกกันละกันกลุ่มเนี้ย <laughs> ผัดกันลงคนละไม้
ถูครับผม มีบางคนเป็นสิบโลเลยนะ ถ้าขายแค่ขายถูก
นี่นะฮะติมผ่าหลังผ่าหลัง
เดี๋ยวนี้เขา
ผ้าหลังอะไร เย็น
ปลาทูปลาทู
เอ๊ะไอ้หลุมเนี่ยมันได้เปรียบนะเนี่ย
เอาไม่ต้องไปทะเล อืม
อันนี้นะ
ป่า
เอาตึ๊บดิ
มันใกล้พอสมควรมันวัดบ่สะดวกมันสิพุ่งขึ้นโคก
อืม
ทิ้งเป็นกินตรงนั้น
ว่าจะไม่ย้อน
อืม เหยื่อบ่มีเหี่ยนของได้ของเรา เนี่ยเหนียว อื้อหือ ดูพอดี
มันก็ยังดำอยู่งั้นน่ะฮะ
โดนอีกแล้วอุตส่าห์ว่า ใช้ผ้ามาพักนึงนะ เผลอปั๊บโดนทันทีเลย
วันนี้ปลากินเดือดไม่หยุดเลยนะครับกินทั้งวันครับผม ยอดเลยครับผม รอดูผลงานเย็นๆนะครับ
เอา เอานมเย็นเอานมเย็นเอานมเย็นด้วย
อืม
โอ้ยอีกแล้ว
กว่าทางนี้จะปลด
ทิ้งไปกินนะครับปลาทู
กว่าทางนี้จะปลดทางโน้นก็ขึ้น
คันเดียวไม่ทันไม่ได้วางคันนะครับ
อ้าว <laughs> ฮะกว่าทางนี้จะปลดทางโน้นก็ขึ้น
โอ้ยรู้ดิเจ๊
คือมันที่ว่าอย่างเงี้ย
มันมัน
ฮะ
ไป โยนไปแล้ว โอ้ว่า
อ่า อ่า
ทิ้งเป็นกินนะครับ มีแต่ปลาทูอย่างเดียวครับผม
พอ ทางโน้นก็รอจังหวะพอทางนี้ขึ้นปั๊บปั๊บปุ๊บ
มันมาก
ฮะ
หลุมนี้ปลาเยอะครับผม
ฮะ พอเขาเอาขึ้นปั๊บลงปุ๊บ ลายยิงนะเราเนี่ย รอจังหวะ
เนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวเอ้ยเป็นไงแล้ว นี่เดี๋ยว เลื่อนมากำดำนี่
กินเยอะนะ นี่ครับทิ้งไปกินนะครับทีละสองครับผม มันมากเลยครับผม
เดือดครับผม <laughs> ลูกค้ามาซื้อปลานะครับ มากับแฟนครับผม ลูกค้านะครับ มาสั่งปลาจากบ่อโดยตรงเลยครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครับ ปลากินจัดมากครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มารอซื้อปลาสามสี่เจ้านะครับ ผมจะก็จะตกสดๆให้เลยนะครับ ก็จะ แบบไม่ได้เอาในกระชังนะครับ ตกตกตกขายเลยครับผม
เดี๋ยว อันอันนี้โปรโมทตั้งแต่ในบ่อเลยเหรอ
<laughs>
โปรโมทตั้งแต่ในบ่อเลยเหรอ
แบบกินแบบไม่มีเวลากินข้าวนะครับปลาวันนี้คือว่า คนตกปลาต้องยอมปลานะครับ กินจัดทุกคนครับผม
ข้าวซื้อมาไปให้หมาเล่นใต้หัว
<laughs> ตอนนี้ก็ทยอยแล้ว โอ้โหโดดโดด เมื่อยดี
มันยังว่าเซากินเนี่ยเอาจะมือเซาอยู่แล้ว
หมดเช้าแล้วคนคนเนี่ยบ่ไหวเมื่อย
โทรหาหัวหน้าสามีเนี่ยผมบอกว่าเมียเราจะฆ่าโค
กูแนวประคอปุ่นน่ะ
เอาได้ปะขออีก
ปุ่นน่ะ
ออกได้
เดี๋ยวประคอ
เอาออกในอยู่ป่านี่
ได้เบิด
นั่นจองเด้อสตุนเด้อ
ได้
ลบเลยเด้อ
ได้เลย
เยอะอยู่ตอนนี้ สองตัว
คือสอน เอฟ ซี ตกปลาก่อนครับ
เออสอนไม่จะโก ไม่ทำไง มันจะหัก
โอ้โหลุดไปตัวนึงแล้ว
โอ้
ม้วนได้หวานม้วนเลยอ่ะเนาะ
หวาน
เออ
หมดเลย
เออม้วนแล้วไม่กินเหล้านี่ม้วนไป
เอา เนี่ยอย่างกับปันเจ้าเตือนอีกเธอเดียวหมอ
ปั้นก้อยมันล่อ
แค่กูคงกับ
รถตู้อ๋อ
เพื่อนที่มาซื้อน้ำนาทีบ่นี่ คำเห็นเพื่อนถาม เพื่อนจะว่าเอาปักหัวเลยเด้อ มันทอดแบบนี้
เออ
เข้าเยอะไหน
มาเลยก่อน
มันต้องคิดก่อน
ก็
ใช่นะ
ตอนนี้ เอฟ ซี ทำได้แล้วนะครับ นี่ครับผม ลูกค้ามาซื้อปลาผม สุดยอดครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่าๆครับ เรามาตกยังบ่อนี้ประมาณ สิบโมงกว่าๆนะครับ ถึงบ่ายสามเขาปิดประมาณห้าโมงครับ แต่ก็ไม่ไหวครับผมเหนื่อยแล้ว ปลากินจัดทั้งวันนะครับ ก็ เป็นบ่อบุฟเฟ่ปลานิลครับปลานิลพวกปลาช่อนออกได้หมดครับผม ค่าคันหกร้อยบาทนะครับปลาออกฟรีไม่ต้องชั่งครับได้เท่าไหร่ออกเลยครับผม ก็กินยันไม้สุดท้ายนะครับปลา อัน ไม้สุดท้ายก่อนจะกลับครับผม อันนี้คือ ตัวปิดท้ายคลิปนะครับ ก็ มา ก่อนจะไป ชมผลงานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ
ลูกชายคือสีม้วน
อันนี้คือ เอฟ ซี กับแฟนนะครับ มารอซื้อปลาครับผม
ค่ะ
กิโลอยู่ท้ายรถผมนะ นิสสันคันนี้อยู่ท้าย
เร็ว มาเร็ว
มีกิโลใหญ่เลยอยู่ท้ายรถอ่ะ มาไปเฮาวัน
อันนั้นลูกค้าได้น่ะ
โอ้น้ำเดือดมาแล้ว
โอ้ โอ้ใช่มาจากผมครับ นี่ครับผมสายปลาเป็นมันสองกิโลสามกิโลนะครับ กระชังใหญ่นะครับ ตัวนี้คือผลงานปลานะครับ ก็น่าจะประมาณ เกือบร้อยโลได้นะครับ แน่นเย็ด สิบโมงถึงบ่ายสามครับผม คือ เอฟ ซี มารอซื้อปลานะครับนี่ผม นี่ครับ
ผมไม่ได้ซื้อนะ
พร้อมตั้งพร้อมมาก
นี่คือขายไป สามสิบกิโลนะครับ ตอนนี้คือถังหกสิบลิตรนะครับ อันนี้ จะไปส่งลูกค้าต่อนะครับ ตอนนี้ก็ขายไปเกือบสามสิบกิโลแล้วครับผม ถังหกสิบลิตร คลิปวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเอาปลาไปส่งลูกค้าที่เหลืออีกนะครับ ตอนนี้ก็ขายไปประมาณสามสิบกิโลแล้ว ก็ยังเหลืออีกเต็มถังน้ำแข็งนะครับ ถังหกสิบลิตรครับผมไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยนะครับ ก็จ่ายแค่หกร้อยตอนนี้ก็ขายได้กำไรแล้วนะครับ ในถังแดง คือกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือตอนนี้ได้ ทุนหกร้อยมาแล้วก็ในถังแดงเป็นกำไรนะครับ เต็มถังแดง เราจ่ายค่าคันคันละหกร้อยนะครับ เราตกเบ็ดแค่คันเดียวนะครับ ก็หาบ่อครับผม บ่อนี้เปิดแค่ครั้งเดียวนะครับ เป็นทริปเหมานะครับ ไม่ได้เปิดให้มาตกตลอดนะครับ เปิดแค่วันนี้วันเดียวนะครับ เป็นบ่อบุฟเฟ่ปลานิลครับผม สำหรับตกสองชิงยกวันนี้ก็ กินกระจายนะครับ ปลาไซนี้จะกินเหยื่อกุ้งเร็วมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ